สวัสดีเช่นเคยครับเช้าวันนี้พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมมารดน้ำข้าวโพดนะครับ แปลงข้าวโพดของผมที่จะเตรียมปลูก นะครับวันที่สิบห้า สิบหกนี่แหละพี่น้องประมาณ สิบห้าไร่นะครับปีนี้ผมปลูกพันธุ์นี้นะครับรอบนี้นะครับ ด็อกเตอร์เป็กครับด็อกเตอร์เป็กเป็นข้าวโพดหวานลูกผสมนะครับส่งตรงเข้าโรงงาน ต้นกล้านี้ผมเพาะตั้งแต่วันที่สองนะครับวันที่สองก็จะได้ปลูกตามฤดูกาล หรือว่าปลูกทันนะครับตามกำหนดเวลา ประมาณวันที่สิบห้า สิบหกนี่แหละครับประมาณสิบหก สิบเจ็ดไร่ นะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาปลูกซอยกันครับคนงาน กลับบ้านจะเบิดคนงานครับกลับประเทศ เพื่อนจนเบิดแหละครับ เหลือผมนี่แหละครับเอ็ดคนเดียวหน้าแร่หน้าดำอยู่นี่ครับกำลังหาเงินซื้อครีม <laughs> กำลังหาเงินซื้อครีมกันแดดอยู่ครับผมนะครับ พามาปลูกได้พี่น้องเอ้ยรับสมัครคนงานกินข้าวพร้อมนอนน้ำครับ อาหารกระแซบปานฟ้าฮ้องหมดแล้วผมซิดให้กินครับก้อยจุซอยจุ ลาบเลือดลาบเหลว มามาพี่น้อง วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มปลูกแล้วครับ หลังจากปลูกได้นะครับก็ประมาณอีกสองเดือนกว่าๆนะครับ ก็จะได้ ขายหรือว่าจำหน่ายนะครับเข้าโรงงานกันแล้วนะครับได้เงินมาซื้อครีมหน้าแร่หน้าดำแล้วครับ <laughs> ตากแดดซุมื้อครับช่วงนี้ครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนพี่น้องเอ้ยนะครับในไร่ข้าวโพดของเราหรือว่าในหาดดอนแพงของเรานะครับ ครับนี่ก็เป็นคลิปดีๆนะครับจากไร่ข้าวโพดของผมนะครับ ขอฝากพี่น้องไว้ในอยเด้อครับเด้อครับ หวังว่าคงไม่เบื่อกันง่ายๆนะครับ ครับ ผมก็จะนำคลิปดีๆนะครับมาเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกันตลอดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ